ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็กำลังทำพิธีนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเวรยามทหารนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปเที่ยว Gamla Stan หรือว่าเมืองเก่าของประเทศสวีเดนค่ะ ตอนนี้เราไม่ได้นั่งรถแท็กซี่นะคะ เราก็จะเดินไปนะคะ จากนี้ไปถึง Gamla Stan นะคะ ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ เราสามารถที่จะเดินไปได้ค่ะ เรามองเห็นเรือหนึ่งลำนะคะ รับผู้โดยสารอยู่กลางท้องทะเลเลยนะคะ มีธงชาติสวีเดนปักด้วยนะคะ ก็คงจะเป็นเรือโดยสาร รับผู้โดยสารชมวิวรอบๆเมืองสต๊อกโฮล์มจ้า ที่เรามองเห็นนะคะก็จะเป็น Gamla Stan นะคะ เมืองเก่าของสวีเดนจ้า ก็จะเป็นลักษณะตึกสูงๆนะคะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็จะมองเห็นเป็นทางเดินเข้าไปข้างในนะคะ ค่อนข้างที่จะเล็กและก็หลายซอยเลยนะคะ สำหรับ Gamla Stan นี้นะคะ จะอยู่ใกล้พระราชวังหลวงของประเทศสวีเดนนะคะ ที่เรามองเห็นนะคะก็เป็นพระราชวังหลวงค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ กษัตริย์สวีเดนจะใช้ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแขกบ้านแขกเมืองมานะคะ ก็จะมาทำการต้อนรับที่นี่นะคะ รูปทรงก็สวยงามนะคะ ดูแปลกหูแปลกตาเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ใจกลางสต๊อกโฮล์มเลยค่ะเพื่อนๆทุกท่าน
มุมตรงนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงด้านหน้าของเราก็จะเป็นโรงแรมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีห่านด้วยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ห่านนะคะเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ลมแรงนะคะ วันนี้อากาศก็หนาวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีลมด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเดือนมีนาคมนะคะ เรือก็ไม่ได้แล่นทุกวันนะคะ ก็จะแล่นประมาณเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะของสต๊อกโฮล์มประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ เรือก็จะแล่นทุกวันเลยนะคะ เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวออกไปชมรอบๆบริเวณสต๊อกโฮล์มจ้า รอบๆสต๊อกโฮล์มนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ มองดูรอบๆสต๊อกโฮล์มนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ นกบินไปบินมาเยอะแยะเลยนะคะ ดูสิคะ สงสัยมาหาอาหารนะคะ นกดูสิคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปที่ Gamla Stan ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเดิน บริเวณแถวๆนี้นะคะ เราก็พยายามใส่รองเท้านะคะ ไม่ใช่ส้นสูงนะคะ เพราะว่า เดินลำบากนะคะ เพราะว่าลักษณะก็จะเป็นหินนะคะ วางสลับกันไปนะคะ เราใส่รองเท้าผ้าใบจะดีที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็กำลังทำพิธีนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเวรยามทหารนะคะ รอบๆกรุงสต๊อกโฮล์มนะคะ ข้างในก็จะเป็นสถานที่ของกษัตริย์สวีเดนนะคะ ไปแล้วนะคะ ทหารสวีเดนนะคะ เข้าไปข้างในเพื่อที่จะทำพิธีเปลี่ยนเวรยามนะคะ บริเวณแถวนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น Gamla Stan นะคะของสวีเดนนะคะก็คือเมืองเก่าของสวีเดนนะคะก่อตั้งมาอย่างยาวนานเลยนะคะพร้อมๆกันกับก่อตั้งเมืองสต๊อกโฮล์มเลยนะคะข้างในนี้นะคะก็จะมี สิ่งของนะคะเยอะแยะให้เราได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมบริเวณ Gamla Stan หรือว่าเมืองเก่าของสวีเดนกันค่ะทุกคน ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเมืองเก่าของสวีเดนนะคะหรือว่า Gamla Stan นะคะถนนก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นขาย ของว่างนะคะอาหารว่างนะคะเป็นขนมนะคะ เหมือนกับถนนคนเดินเลยนะคะเรามาเดินย้อนยุคนะคะเหมือนกับว่าเราอยู่ในสมัยก่อนนะคะเป็นเมืองเก่านะคะ สิ่งของนะคะที่ขายอยู่บริเวณนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของฝากที่ระลึกนะคะ ด้านฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นของที่ระลึกเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวท่านใดนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เดินทางมาที่สต๊อกโฮล์มนะคะก็อย่าลืมที่จะมาเที่ยวนะคะ Gamla Stan นะคะหรือว่าเมืองเก่าของสวีเดนนะคะ มีหลายซอกหลายซอยนะคะแต่ละซอยก็จะเป็นถนนค่อนข้างเล็กนะคะไม่ใหญ่ให้เราได้เดินเข้าไปในแต่ละซอยนะคะเราก็ได้มารับชมนะคะเดินชมบริเวณรอบๆ Gamla Stan ไปด้วยกันนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะก็จะนิยมมาเดินที่ Gamla Stan นะคะ เพื่อที่จะมาดูบรรยากาศเก่าๆนะคะของสวีเดนนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ก็จะมีของขายให้เราด้วยนะคะ เราสามารถที่จะเลือกซื้อนะคะ สินค้าเยอะแยะเลยนะคะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ลักษณะนะคะที่เขาก่อสร้างขึ้นมานะคะ บ้านแถวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นติดๆกันเลยนะคะ เป็นช่องเป็นล็อกเล็กๆเลยนะคะ พอให้เราได้เข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็เป็นร้านค้านะคะ สมัยเมื่อก่อนนี้นะคะ หลายร้อยปีนะคะสำหรับ Gamla Stan นี้นะคะ ได้ก่อสร้างขึ้นมานะคะ เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ก็รู้สึกจะอยากทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ไปรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะ
หลังจากที่เราทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเดินชมบริเวณรอบๆ Gamla Stan ค่ะ ไปดูของฝากของที่ระลึกนะคะ วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ มาเดินเที่ยวชมบริเวณ Gamla Stan ค่ะ ของขายของที่ระลึกเยอะแยะเลยนะคะ ที่ Gamla Stan แห่งนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสบายเลยนะคะ สำหรับ Gamla Stan นี้นะคะจะมีเหมือนตึกนะคะเป็นลักษณะรูปทรงต่างๆนะคะสวยงามนะคะแล้วก็มีสีสันนะคะสดใสแตกต่างกันออกไปนะคะดูแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้รับกับบรรยากาศเก่าๆนะคะเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะคะ สำหรับ Gamla Stan นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวนะคะเราก็สามารถที่จะเห็นพระราชวังหลวงด้วยนะคะอยู่ข้างๆกับ Gamla Stan ค่ะตอนนี้เราก็ได้เดินออกมาจาก Gamla Stan แล้วนะคะบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านข้างนะคะของ Gamla Stan นะคะถ้ามองเข้าไปข้างในเราก็จะเป็น Gamla Stan นะคะเป็นทางเดินเล็กๆเข้าไปข้างในนะคะ บริเวณด้านข้างนี้นะคะเราก็จะเดินชมบริเวณข้างๆไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้นะคะเดือนมีนาคมต้นไม้ใบหญ้าก็ยังไม่เกิดสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะหนาวอยู่นะคะช่วงนี้ค่ะ ที่สต๊อกโฮล์มเขาก็จะมีบริการรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าไว้ให้เราเช่าตามจุดต่างๆค่ะ รถไฟฟ้าก็จะวิ่งตัดใจกลางเมืองสต๊อกโฮล์มเลยนะคะสะดวกสบายเลยนะคะเราสามารถที่จะใช้บริการรถไฟฟ้าได้จ้า ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นรัฐสภาเป็นที่ทำงานของรัฐบาลสวีเดนนะคะที่เรามองเห็นค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะเดินจาก Gamla Stan นะคะขึ้นไปเที่ยวที่ Drottninggatan นะคะเป็นสถานที่ช้อปปิ้งที่ใหญ่มากๆเลยนะคะของสวีเดนจ้า แถวนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น Drottninggatan นะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะที่ใหญ่มากๆสำหรับของประเทศสวีเดนนะคะก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะตรงนี้ให้เราได้เลือกซื้อนะคะมาช้อปปิ้งมาท่องเที่ยวกันที่ Drottninggatan ค่ะ เราก็จะมองเห็นกระถางต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนคนเดินตรงกลางถนนเลยนะคะ สำหรับถนนคนเดินนี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่เลยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ หรือว่าเวลาหลังเลิกงานนี้นะคะ คนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ มาเดินช้อปปิ้งนะคะ มาผ่อนคลายนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ถนนนะคะ ลักษณะเขาก็จะทำใหญ่มากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาทำให้เรามาช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมีเดินไปแล้วก็เดินมาสวนกันเป็นระยะระยะค่ะ เขาสามารถที่จะสร้างถนนคนเดินไว้ใจกลางเมืองสต๊อกโฮล์มแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับนักช้อปปิ้งค่ะ
เราก็จะมองเห็นรูปสิงโตนะคะ ขวางทางเดินอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ฝั่งแถวนี้นะคะก็จะเป็นย่านถนนคนเดินทั้งนั้นเลยนะคะ คนเดินจริงๆเลยนะคะ รถเยอะคนเยอะเลยนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้าวิ่งตัดผ่านด้วยนะคะ แถวนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ แวะมาช้อปปิ้งเยอะแยะเลยนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเช่นกันนะคะ ถนนคนเดิน Drottninggatan นะคะ ไปทางนู้นเลยนะคะ สุดเลยนะคะ
ที่เขาสร้างสิงโตไว้ตรงใจกลางถนนคนเดินแบบนี้นะคะ เขาป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้ใครนะคะ ขับรถผ่านเข้าไปข้างในถนนคนเดินได้ค่ะสำหรับถนนคนเดินแห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวสต๊อกโฮล์มเลยนะคะ เราสามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งหรือว่ามาเดินออกกำลังกายหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็มาผ่อนคลายนะคะที่ Drottninggatan แห่งนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีร้านอาหารมีเสื้อผ้านะคะ มีแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะ มีอะไรให้เราเลือกซื้อได้แบบสบายเลยนะคะ แบบว่ามาที่ที่แห่งนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะหาซื้ออะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ เป็นศูนย์รวมของการช้อปปิ้งเลยนะคะสำหรับถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ ได้มีโอกาสเดินทางมาที่สต๊อกโฮล์มนะคะ ก็อย่าลืมที่จะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ มาซื้อของนะคะที่ Drottninggatan นะคะ หรือว่าถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ สนุกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ของขายนะคะก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะ ร้านอาหารนะคะ ขายอาหารนะคะ ร้านเสื้อผ้านะคะ แหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะเลยนะคะ แบบว่าเดินจนเหนื่อยเลยนะคะเนาะ มาดูนะคะสิ่งแปลกๆนะคะ สวยงามกระถางต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ตั้งตระหง่าอยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ Drottninggatan สต๊อกโฮล์มค่ะทุกท่าน เราก็จะมองเห็นรูปสิงโตนะคะ ตามแยกต่างๆของ Drottninggatan แล้วก็จะมองเห็นกระถางต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ตามจุดต่างๆ ให้เราได้รับชมในลักษณะแบบนี้นะคะ ทั่วๆไปของถนนคนเดินนะคะ ต้นไม้ก็มีนะคะ แต่ไม่มีใบนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่จ้า
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Drottninggatan นะคะ หรือว่าถนนคนเดินของประเทศสวีเดนสต๊อกโฮล์มนะคะ วันนี้เราจะมาเดินช้อปปิ้งไปด้วยกันนะคะ แถวนี้นะคะ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เราเลือกช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราเดินไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ เขาก็จะมีเหมือนเก้าอี้นะคะ มาไว้ให้เราได้นั่งพักผ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเดินนานๆนะคะ ที่ Drottninggatan แห่งนี้นะคะ มันก็จะเหนื่อยนะคะ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะนั่งพักก่อนได้นะคะ เราก็จะมองเห็นรูปสิงโตนะคะ ตั้งอยู่ตามแยกต่างๆของถนนคนเดินค่ะ ลักษณะของถนนคนเดินนะคะ ก็จะกว้างขวางมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะเดินช้อปปิ้งได้แบบไม่ต้องเบียดเสียดกันเลยนะคะ ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างช้อปปิ้งนะคะ ถนนค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ รูปสิงโตนะคะ ก็จะวางอยู่ตามแยกต่างๆของถนนคนเดินนะคะ เขาป้องกันไว้นะคะ ไม่ให้รถนะคะ วิ่งเข้าไปข้างในถนนคนเดินได้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ วิ่งตัดถนนคนเดินเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ Drottninggatan หรือว่าถนนคนเดินก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะคะ บรรยากาศนะคะดูสิคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ แวะมาที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ มาช้อปปิ้งมาซื้อของเป็นระยะระยะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะสำหรับถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ เดินยังไงนะคะก็รู้สึกว่าระยะทางค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะคะสำหรับถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะที่รวมสินค้าไว้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีร้านอาหารนะคะ ร้านขายเสื้อผ้า ขายสิ่งของนะคะ เยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะมาเดินพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ มาซื้อสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาช้อปปิ้งที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ สนุกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เดินทางมาที่สต๊อกโฮล์มก็แวะมานะคะ
หลังจากที่เราได้เดินช้อปปิ้งแถวถนนคนเดินแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คงจะได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ได้กระเป๋าหนึ่งใบนะคะเพื่อนๆที่ Drottninggatan นะคะ มาช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานอาหารอยู่ชั้นบนนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ